อันนี้คือแร็ครถยนต์เนาะถ้าเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้เราจะทำยังไง คือปัญหาก็คือแร็คตัวเก่ามันเสียนี่คือแร็คตัวเก่าแล้วเราซื้อตัวใหม่มาแล้วมาใส่แล้วมันโตกว่าโดยวิธีนี้ สไตล์พี่ชอบวัดอ่ะมาดูนี่ นิสัยชอบวัดอยู่แล้ว ประมาณ 6.5 อ่ะ ขาฝั่งนี้ก็ 6.5 อันนี้ของใหม่ที่เพิ่งซื้อมา นี่ วัด ปึ๊บซูมใกล้ๆซูมใกล้ๆ6 จุด ประมาณ 6.71 โตกว่า 2.1 มิล แล้วมันจะสวมอัดได้ไงอ่ะ คือลักษณะคือการแค่ไปวาง ไม่ได้สวมอัดแล้วสวมอัดตั้ง 2.1 อ่ะ อย่างเงี้ยมันยังไงมันก็เข้าไม่ได้รู้ถ้าเกิดเป็นพวกเราจะทำไง เจียดีไหม หรือว่าจะเคมดีกว่า นี่แหละเขาเรียกมาตรฐานการผลิตของชิ้นส่วน part รถยนต์ ทำยังไงดี คอมเมนต์มา